ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสุขหมองสุวรรณเด้อนะครับมีแหวง Channel มาอีกแล้วนะครับพี่น้องไม่กินข้าวอันนี้แจ่วอันส้มบักม่วงพี่น้องก้อยบักม่วงนะครับอันนี้ ไปซื้อมาตลาดค้าครับพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอันแกงไตปลาพะนะเอามาลองเบิ่งกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ร้านหน่อยก็อยู่นี่ละเอ้าเอาลูกเอ้า อืมพ่อท่านเอามาไปยังเดี๋ยวพอกินก่อนเด้อ ไป พาน้องไปเรียนสักก่อนเดี๋ยวพอกินข้าวก่อน
และหนูจะเอาแผ่น
นะครับข้าวเหนียวกินกับแกงไตปลาพะนะสิเป็นยังไงลองเบิ่งกันนะพี่น้อง ผมก็บ่เคยกินหรอกว่าลองเบิ่ง
หนูเอาอันนี้
<laughs> ว่ามันสิเป็นยังไงเอาแซ่บๆพี่น้อง
หนูเอาอันนี้เครื่องอันเยอะ
อืม คืออยู่พี่น้อง
เอาฮอทดอกอันนี้เครื่อง
ใส่หน่อไม้แล้วพ่อ
อืม เพิ่นว่าแกงไตปลาจังเพิ่นไตปลามันเป็นจังไดผมก็บ่ฮู้ครับ บ่ฮู้คือกันพ่อก็บ่เคยกินเนาะ เพิ่นว่าเอาไปลองเบิ่งว่าซั่นว่า กินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้คือเก่าพี่น้อง อืม ก็แซ่บอยู่ รสชาติเข้าท่าอยู่
สามบาท
อันนี้ส้มบักม่วงพี่น้อง มันก็ผัก ผักกระถาดเก่าพี่น้อง ถึงบ่เบิด เบิดไปได้ก็มาเติมน้ำก็บ่เบิดจักเที่ย มาครับพี่น้องกินนำกัน แกงไตปลากินกับข้าวเหนียว แต่ข้าวแกงไตปลามันเป็นอาหารทางภาคใต้นะครับพี่น้อง ผมเป็นคนอ่าผมเป็นคนทางอีสานบ้านเฮา แต่ว่าก็กินได้คือเก่าพี่น้อง บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่าแซ่บอยู่ อืม ผักอันนี่หอผักขา บ้านเฮาเอิ้นผักขาเนาะ ข้าวเหนียวก็อ่อนอ่อนครับพี่น้อง หนึ่งเที่ยที่สองนี่วัน ดึงสิบ่ออกจากกัน แซ่บอยู่พี่ พอกินอยู่ มันก้อยก้อยบักม่วง แก้วบักม่วงพี่น้อง แก้วบักม่วงปลาแดก บ้านเฮามันกินปลาแดกเนาะพี่น้อง <coughs> ดักไก่ ป่นไก่ครับมัน มีหลายอย่างอยู่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้แหวงในเด้อครับ นี่แหวงกับช่องมีช่องน้อยๆนะครับ <laughs> ว่าไปใส่มาใส่อยู่นะครับ ฝากพี่น้องสุหมงสุวรรณละ
อ๋อ
หืม เอาอย่างลูก
แม่หิมะจะถูก
เอาบายบายแม่กลับมาแล้ว ไม่น่าวะ บอกกับหลาน <laughs> อืม น้ำมาต้นลูกเอากิน ทั้งนอกก็ไม่ได้กินเนี่ยร้านหน่อยมันเที่ยวมากินอยู่นะครับ มันนี้กินก้อยบะม่วงก็เป็นแกงไตปลานะนะครับ ซื้อมาลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด ไตปลาเพิ่นใส่หยังแหน่ เราก็บ่เคยกินเนาะครับพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันก็แซ่บอยู่ คือแกงหน่อไม้น่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็น บ่เห็นไตปลาจักตอน หรือเป็นจั่งใด ผมบ่เคยกินเนาะ บ่เห็นไตปลาเด้พี่น้องบ่มี นี่มันชื่อมันซื่อๆ กินได้กินได้อยู่ แต่ว่าบ่มีปลา ไตปลาก็บ่มีปลาก็บ่มีนะครับ เข้าใจผิดกันมั้งเนี่ยผู้ซื้อเข้าใจผิด ว่ามันสิมีตอนปลามันบ่มี เป็นชื่อมันซื่อๆบ่ สิแม่นเป็นชื่อมันซื่อๆพี่น้อง ชื่อว่าแกงไตปลา แต่มันบ่มีไตปลา แกงไตปลาเพิ่นว่าแต่ว่าบ่มีไตปลา ท่านก็สิตั๋วว่าลาบช้าง มีแต่ปลาแดกบอง มันสิคือกันบ่คือจั่งใด เราเข้าใจผิดผู้ซื้อเข้าใจผิดเนาะ แม่นผู้เฮ็ดเข้าใจผิด มาเด้อลาบช้าง แต่ว่าบัดมามีแต่ลาบปลาแดกบองเฮ็ดจั่งใด อืม เข้าใจผิดครับพี่น้อง แกงไตปลาบ่มีไตปลาครับ ถามว่ากินได้บ่กินได้อยู่ ตอนบ่มีปลาครับพี่น้องบ่มีหยัง ที่สิบ่งบอกว่าเป็นปลาเลยผมบ่เคยกินนะครับพี่น้องผมเป็นคนอีสานบ้าน นอก บ่เป็นหยังหรอก กินแล้วก็อิ่ม ส่ำนี้ล่ะพี่น้องสวัสดีสุขุทุกคนครับ